สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้รับกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าจับตามองมากในเวียดนามค่ะ เป็นเรื่องความท้าทายในภาคพลังงานทดแทนนะคะ ซึ่งกำลังส่งผลกระทบต่อนักลงทุนเอ่อกว่า สี่สิบ รายเลยทั้งในและต่างประเทศ ที่ตอนนี้กำลังเผชิญความเสี่ยงจากนโยบายที่เหมือนจะเปลี่ยนไปของรัฐบาลเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าปมปัญหานี้คืออะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ ลองนึกภาพตามนะคะ โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม มูลค่ารวมกันนี่โหกว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวียดนาม ตอนนี้เหมือนเหมือนกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยค่ะ นักลงทุนมากกว่า สี่สิบ รายนะคะ ทั้งจากไทยเรา ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ แล้วก็ยุโรปด้วยกำลังออกมาส่งสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องผิดนัดชำระหนี้ก้อนใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ คือเรื่องนี้จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากนโยบาย Feed in Tariff หรือที่เรียกสั้น ๆ ว่า เอฟ ไอ ที นะครับ ที่เวียดนามเขาเคยใช้เมื่อก่อนเพื่อดึงดูดนักลงทุน โดยการเอ่อรับประกันราคาซื้อไฟฟ้าในอัตราที่ค่อนข้างสูง จูงใจเลยแหละครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ราวๆ เจ็ดจุดศูนย์เก้า ถึง เก้าจุดสามห้า เซนต์สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง สัญญาก็ยาว ยี่สิบ ปีเลย
อือหือยี่สิบ ปี
ครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเวียดนามดูเหมือนต้องการจะปรับเปลี่ยนนโยบายนี้ มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนไปจ่ายเป็นสกุลเงินดองแทน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือลดราคาลง เหลือประมาณน่าจะราวๆ สี่จุดเจ็ด เซนต์สหรัฐเท่านั้นเอง
โห จาก เจ็ดถึงเก้า เหลือแค่ สี่จุดเจ็ด
ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ารายได้ของโครงการพวกนี้อาจจะหายไปเอ่อ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ
หายไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วพอรายได้มันอาจจะหดไปขนาดนั้น ผลกระทบที่เห็นเป็นรูปธรรมตอนนี้มีอะไรบ้างคะ มีข้อมูลบอกว่านักลงทุนหลายรายเริ่มเจอ การไฟฟ้าเวียดนามหรือ อี วี เอ็น เนี่ยจ่ายเงินช้าลง หรือบางทีก็จ่ายน้อยลงไปเลย
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่นักลงทุนเขาหยิบยกขึ้นมาเลย คือ อี วี เอ็น เขาให้เหตุผลเรื่องเอกสารนะครับ เอกสารที่เรียกว่า ซี ซี เอ หรือ Commercial Operation Acceptance เขาอ้างว่าเอกสารตรงนี้ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
อ๋อ ค่ะ
ทางที่นักลงทุนบางรายก็บอกว่า ตอนเริ่มโครงการเนี่ย เงื่อนไขเรื่องนี้อาจจะยังยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่มีข้อกำหนดนี้ด้วยซ้ำ
แล้วแบบนี้มันเป็นแค่ข้ออ้างหรือว่ามันมีน้ำหนักจริง ๆ คะเรื่องเอกสารเนี่ย
คือประเด็นเรื่อง ซี ซี เอ นี่ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อี วี เอ็น ยกขึ้นมาจริงครับ แต่สิ่งที่สร้างความกังวลให้นักลงทุนมากกว่านั้น มากกว่าเรื่องเอกสารล่าช้าเนี่ย คือท่าทีของ อี วี เอ็น ที่นักลงทุนเขาตีความว่า อาจจะเป็นการพยายามเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสัญญาแบบว่าย้อนหลังอะครับ
ย้อนหลังหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย มันอาจจะแปลว่านักลงทุนจะต้องเอ่อคืนเงินส่วนต่างที่เคยได้รับไปแล้วตามอัตรา เอฟ ไอ ที เดิม
โห ต้องคืนเงินที่เคยได้ไปแล้วเหรอคะ
ครับ นี่คือจุดที่ที่มันทำลายความไว้วางใจกันอย่างรุนแรงเลย เพราะมันกระทบหลักการพื้นฐานของข้อตกลง
อื แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่ อี วี เอ็น เองเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาขาดทุนสะสมมาหลายปีเหมือนกัน ข้อมูลล่าสุดปีที่แล้วนี่ขาดทุนไปเกือบพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
อ๋อเข้าใจเลยครับว่าทำไมนักลงทุนถึงต้องออกมาเคลื่อนไหวกันขนาดนี้ เห็นว่าพวกเขารวมตัวกันส่งจดหมายถึงผู้นำระดับสูงสุดของเวียดนามเลย ทั้งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ ทั้งนายกรัฐมนตรี เรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาดูแลเรื่องความสมบูรณ์ของสัญญา และก็ความน่าเชื่อถือของการลงทุนในประเทศ การเคลื่อนไหวระดับนี้คิดว่าจะหวังผลได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ที่ชัดเจนมากครับ ถึงความกังวลอย่างยิ่งยวดของนักลงทุน เพราะผลกระทบมันอย่างที่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินของนักลงทุนกลุ่มนี้เท่านั้น แต่มันสะท้อนไปถึงเสถียรภาพทางการเงินของโครงการพลังงานทดแทนโดยรวมเลยนะคะ โครงการพวกนี้มันต้องมีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าการเงินสะดุดมันก็กระทบส่วนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในภาพรวมเลย ซึ่งเวียดนามเองก็ต้องยอมรับว่าพึ่งพาเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับ ทั้งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดตามเป้าหมายที่ประเทศเขาวางไว้ ถ้าความเชื่อมั่นตรงนี้มันหายไป การลงทุนใหม่ๆที่เวียดนามต้องการเนี่ยก็อาจจะเอ่อชะงักงันได้ครับ
มีเสียงสะท้อนจากคนในวงการด้วย อย่างคุณโดมินิก สคริเวนจาก Dragon Capital ก็บอกเลยว่าความไม่แน่นอนแบบเนี้ยมันมันบั่นทอนความเชื่อมั่นมาก ๆ ส่วนคุณแคนโกนาคากิจาก Tokyo Gas แม้บริษัทของตัวเองจะไม่ได้กระทบโดยตรง ก็ยังมองว่าสถานการณ์นี้มันน่ากังวล น่ากังวลสำหรับนักลงทุนต่างชาติทั้งหมดเลย เหมือนเป็นสัญญาณเตือนไปถึงคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนระลอกคลื่นที่ส่งผลกระทบออกไปในวงกว้าง กว่าแค่โครงการที่ประสบปัญหาโดยตรง สถานการณ์ตอนนี้ก็เลยเอ่อค่อนข้างตึงเครียดพอสมควร นักลงทุนก็กำลังกดดันอย่างหนัก แสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจน แต่ท่าทีล่าสุดจากทางการเวียดนามก็ก็ยังยืนยันตามแนวทางเดิมอยู่นะครับ คือจะจ่ายในราคาตามสัญญา เอฟ ไอ ที เดิมเนี่ย เฉพาะโครงการที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านเอกสาร หรือ ซี ซี เอ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เท่านั้น
อืม ก็ยังเป็นจุดที่เหมือนยังคุยกันไม่ลงตัว
ใช่ครับ ก็ยังเป็นจุดที่ต้องต้องหาทางออกร่วมกันต่อไปว่า จะหาจุดประนีประนอมกันได้ยังไง เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันมาวันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า สถานการณ์พลังงานทดแทนในเวียดนามตอนนี้กำลังเปราะบางจริงเอง การเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลกำลังสร้างแรงกระเพื่อมที่ค่อนข้างกว้างขวาง ทั้งต่อนักลงทุนที่มีโครงการอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะส่งผลต่อเป้าหมายการพัฒนาพลังงานสะอาดในระยะยาว รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจของเวียดนามเองด้วยนะคะ ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าจะอยู่ในใจของหลาย ๆ ฝ่ายตอนนี้เลยก็คือ รัฐบาลเวียดนามจะหาจุดสมดุลได้ยังไง ระหว่างความพยายามที่จะควบคุมต้นทุนพลังงานในประเทศ กับการรักษาความเชื่อมั่น แล้วก็แรงจูงใจของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งมันก็เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดในระยะยาวของเขา จะทำยังไงดี อันนี้น่าคิดต่อค่ะ